สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับกับ PS Car ครับ วันนี้พามาดูโปรอีกแล้วนะครับ โปร 9 เดือน 9 แต่อันนี้เป็นโปรลดทันทีนะครับ 59,000 บาทครับ ย้ำเลยทั้ง 2 คันนี้นะที่คุณลูกค้าเห็นนะครับ ลดทันที 59,000 บาทนะครับ เรามาดูคันแรกก่อนเลยนะครับ คันแรกเป็น E 300 bluetec ตัว AMG ปี 2013 เป็นสีบรอนซ์เดิมโรงงานเลย คันนี้ราคาตั้งอยู่ที่ 1,149,000 บาทนะครับ คันนี้ลดทันที 59,000 บาทนะครับ เหลือเพียง 1,090,000 บาทครับ ลดไปเลยนะ 59,000 นะ โปรนี้ภายในเดือน 9 นี้เท่านั้นนะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็คือว่ารายละเอียดของรถนะ เดี๋ยวเป้จะมีลิงก์ด้านล่างให้ดูเลยครับว่าฟังก์ชันของรถออปชันเป็นยังไง แต่ราคานะย้ำนะ เราดูที่คลิปนี้เป็นหลักเลยนะครับ 1,090,000 บาทนะครับสำหรับ E 300 bluetec คันนี้ คันที่ 2 เราไปดูกันครับ เป็นตัว Mercedes-Benz เหมือนกันนะครับ Benz S280 นะครับ Long Wheelbase นะครับ คันนี้ปี 2002 นะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับ แล้วก็ลดทันทีเลยนะ 59,000 บาทเนี่ย เหลือเพียงนะครับ 290,000 บาทครับ โอ้โห ขับ Benz S-Class ในราคาไม่ถึง 300,000 สุดยอดครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว ขับดีมากยังนุ่มมากๆเลย รวมๆถือว่ายังสวยงามอยู่ เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดภายในภายนอกนะครับ เป้จะมีลิงก์ด้านล่างนะครับ ลูกค้าสามารถคลิกไปดูลิงก์ได้เลยนะว่ารถคันนี้มีฟังก์ชันออปชันอะไรยังไงบ้าง แต่ราคาย้ำนะ คันนี้เหลือเพียง 290,000 บาทนะครับ ราคานี้จะอยู่ 1 เดือนเท่านั้นนะครับ ภายในเดือน 9 นี้นะ ลดไปเลยนะครับ 59,000 บาทครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเป้มีรับซื้อรถ รับรีวิวขายรถยนต์รับเทิร์นรถ ใครสนใจนะครับ โทรตรงหาเป้ได้ที่เบอร์ 0865645521 ครับ มีคำตอบ มีราคาดีๆ มีโปรดีๆ ให้แน่นอน ยังไงตามฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับ Channel เพจคาด้วย กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะครับ ก็พยายามผลิตคลิปต่อเนื่องแน่นอนครับ ยังไงอย่าลืมนะครับสำหรับโปรดีๆอย่างนี้นะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ